สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยคัดสภาพงามๆมาฝากหนึ่งคันนะครับ หายากแน่นอนสักครับสำหรับรุ่นนี้กับ Toyota Camry Hybrid ตัวท็อปสุดนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับ รถสภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ ออปชั่นแน่นๆนะครับสำหรับรุ่นนี้เครื่อง สองพันห้า ออโต้ไฮบริดนะครับ มือเดียวป้ายแดงซื้อสดมาเลย ดูแลศูนย์ดูแลดีมากๆนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ สนใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน หกพัน กลางๆ ผ่อนได้ หก ปี เครดิตดีออกรถได้ครับ บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ คันนี้สภาพเรียกว่าแจ่มเลยนะครับ เป็น Navigator จากโรงงานนะครับ ปุ่ม Push Start นะครับ พวงมาลัย multifunction แอร์หลังม่านข้าง ม่านหลังไฟฟ้านะครับ แล้วก็เบาะหลังปรับเอนได้นะครับ เป็นปรับเอนไฟฟ้านะครับ รถได้สวยนะครับ ตกแต่งลายไม้ครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ ดูแลศูนย์สภาพดีมากๆนะครับ เจ้าของเดิมซื้อสดนะครับ ในเล่มเป็นชื่อที่หนึ่งเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ รุ่นนี้เป็น Camry ที่ถือว่าท็อปที่สุดสำหรับ Camry Hybrid เลยนะครับ เบาะหลังนี่ก็จะปรับเอนไฟฟ้าได้พอประมาณนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพนักพิงปรับไฟฟ้านะครับ มีม่านข้างนะครับสำหรับด้านหลังแล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้า แอร์เป็นระบบออโต้นะครับ เบาะคู่หน้าก็ปรับไฟฟ้า Cruise Control Navigator โรงงานนะครับ เป็นปุ่ม Push Start นะครับ ภายในสวย แล้วก็เบาะนี่ก็เป็น Memory Set นะครับ เซตตำแหน่งที่นั่งได้ มีพัดลมเป่าก้นนะครับ ขับไกลสบายมากๆนะครับ คันนี้อัตราการกินน้ำมันจะอยู่ประมาณสัก สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด กิโลลิตรนะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ กับ Camry Hybrid สวยหรู ออปชั่นแน่นก็ต้องรุ่นนี้ตัวนี้นะครับ นานๆจะมีมาด้วยครับ ซื้อสดมาเลยนะครับคันนี้แล้วก็ดูแลศูนย์จนปัจจุบัน แบตเตอรี่เปลี่ยนแล้วนะครับ เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้ใช้งานไปแล้วโดยประมาณ สองแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ บอกเลยว่าเครื่องทน แล้วก็ยังใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ทั้งระบบนะครับ พวงมาลัย multifunction push start นะครับ ตกแต่งลายไม้นะครับ สวยหรูกว้างขวางดูดีมีระดับนะครับ สนใจนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่มินบุรีกรุงเทพนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รุ่นนี้นะครับ สวยสมบูรณ์แล้วก็ออปชั่นแน่นๆนะครับ มีม่านข้างนะครับ แบบดึงขึ้น แล้วก็จะมีม่านหลังไฟฟ้านะครับ เบาะหลังก็เป็นปรับไฟฟ้านะครับ ปรับเอนไฟฟ้าได้พอประมาณนะครับ ก็นั่งสบายขึ้นครับ ใครที่สนใจนะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมโอน ใครอยากได้ทะเบียนนี้นะครับ เพิ่มเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ทะเบียนนี้เพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ทะเบียนสวยๆ สภาพดีๆนะครับ ฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับ เครื่องทนทานมากนะครับ ถึงจะวิ่ง สองแสนเก้าหมื่น กิโลเมตร แต่สภาพดูแลศูนย์จนปัจจุบัน และก็เจ้าของดูแลดีมากๆด้วยครับ สวยๆ สมบูรณ์แบบนี้นะครับ ถูกใจก็มาชมเช็คทดลองขับนะครับ อยู่มินบุรีกรุงเทพบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ผมเคยใช้รุ่นนี้ครับ ประหยัดแล้วก็ทนมากๆ ดูแลง่ายครับ ก็ ดูแลศูนย์ไมล์ระดับนี้ถือว่าปกติครับ เพราะรถที่ผมใช้เนี่ยเป็นไฮบริดวิ่ง สี่ห้า แสนโลก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์นะครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้อึดถึกทนนะครับ บางคันนะครับ ถึงขนาดเอาไปติดแก๊สนะครับ ก็ยังทนทานนะครับ คันนี้เป็นน้ำมันล้วนนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ไฮบริดเขาติดแก๊สกัน สาม ระบบก็มีนะครับ ฉะนั้นคันนี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เครื่อง สองพันห้า ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ คันนี้ไมล์ประมาณ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตร แท้ๆ ดูแลศูนย์ดูแลดี ใช้ได้อีกยาวแน่นอนนะครับ เครื่องนี่ทนมากๆนะครับ สวยแบบนี้เน้นนะครับ มาชมมาเช็คทดลองขับด้วยตัวท่านเองก็ได้นะครับ ถ้าใครติดตามช่องนี้อยู่นะครับ จับจองได้ทันทีไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ รถสวยสมบูรณ์ทั้งคัน ท่านไปหาดูรีวิวก่อนก็ได้นะครับ ใน YouTube มีรีวิวให้ข้อมูลแบบเฉพาะเจาะจงนี่มีเยอะมากๆนะครับ ผมเนี่ยเป็นการขายแบบคัดสภาพเช็คสภาพนำมาฝากให้กับสมาชิกที่คัดไม่เก่ง เช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดและเช็ค เก็บงานมาให้เรียบร้อยฉะนั้นหน้าที่สมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ สว่างมากๆนะ ไฟรุ่นนี้บอกเลยว่าสว่างจริงๆ ชมเลยนะครับ ฝากด้วยครับ สวยมากๆ